ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องชาปัญญาฟาร์มแชนแนลนะครับ ช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบรรยากาศแปลงแทเล็มของชาปัญญาฟาร์มนะครับ พี่น้อง ก็สิสังเกตได้ว่าผมก็เป็นผู้เลี้ยงงัวนะครับ และก็สิมีความคุ้นเคยกับงัวที่เลี้ยงนะครับ งัวเขาก็สิรู้ว่าผมเป็นทาสเขานะครับ เป็นผู้หาให้งัวกินนั่นแหละครับ พี่น้อง เขาก็สิรู้สึกว่าผมเนี่ยปลอดภัยต่องัวนะครับ เฮากล้าเข้าใกล้งัวก็ย้อน ส่วนหนึ่งก็จากงัวบ่มีเขานะครับ ก็สิสังเกตได้เลยนะครับว่างัวของชาปัญญาฟาร์มทุกตัวสิบ่มีเขานะครับ ข้อดีของการที่งัวบ่มีเขานะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ ก็หนึ่งเลยก็คือความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยทั้งตัวผู้เลี้ยงเองนะครับ และก็ความปลอดภัยต่องัวด้วยกันเองนะครับ เพราะว่าถ้าคันงัวมีเขาเนี่ยครับ ตัวที่มันมีเขาก็ส่ำ คันแม่นเว้าพื้นก็ส่ำวัยรุ่นพกมีดเหน็บเอวไปเต้นหน้าฮ้านแล้วครับพี่น้องครับ ส่ำมีเขาเป็นอาวุธ คันยามเขาชนกันนะครับ คันชนกันงัวก็สิเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ คันงัวมีเขานะครับ เดี๋ยวเนี่ยงัวเขาบ่มีเขา คันแม่นชนกันก็สิบ่ได้จนถึงกับมีอาการบาดเจ็บนะครับ คันแม่นมันไล่ชนกันก็สิเป็นเจ็บช้ำบ้างนิดหน่อยนะครับ โอ้ มันสิทับพอแล้วลูกเอ้ย อีกอย่างก็คือปลอดภัยต่อผู้เลี้ยงนะครับ บางเทื่องัวเขาอันนี้ครับ คันงัวเขาอาจสิบ่ได้อารมณ์ดี บ่ได้ดีกับเฮาตลอดเวลานะครับ บางเทื่อเขาอาจสิแค่หงุดหงิดบ้างเล็กน้อย หรือว่าอาจสิมีแมงวันตอมหูตอมตานะครับ บางเทื่อเฮาไปใกล้ เขาอาจสิสั่นหัวซื่อๆก็ได้นะครับ แต่แห่งคันมันมีเขานะครับ บางเทื่อมันอาจสิทิ่มแทงหรือโดน ถืกผู้เลี้ยง ถืกหมอผู้สิมาผสมให้หรือสิมาฉีดวัคซีนให้นะครับ นี่ครับ ยังแมงวันตอมจังซี่นะครับ คันยามนั้นเขาสั่นหัวสีดหัว บางเทื่อเขาบ่ได้ตั้งใจสิทำลายเฮานะครับ แต่คันมันมีเขาก็มันอาจสิเป็นอันตรายต่อผู้เลี้ยงได้นะครับ เพราะบ่มีเขาก็ส่งผลดีต่อคนเลี้ยงนะครับ ยามมันยากก็ <laughs> คันมันบ่มีเขา ยามมันยากก็คือยามคล้องงัวนะครับ เพราะบ่มีเขาหัวหลนๆ คล้องไปแล้วก็สิดึงกันยากนะครับ ดึงกันยาก มันหลุดบ่วง มันก็สิยากแก่การที่สิปฏิบัติการนะครับ อันนั้นให้เป็นปัญหาของหมอนะครับ อย่าให้เป็นปัญหาของผู้เลี้ยงนะครับ ผู้เลี้ยงปลอดภัย งัวปลอดภัยนะครับ ในข้อแรกนะครับ ที่บ่มีเขา ในข้อสองนะครับ งัวบ่มีเขาเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นการเพิ่มความสวยงามให้แก่วัวนะครับ เพราะว่างัวสมัยนี้นะครับ มันเป็นสมัยนิยมวัวไม่มีเขานะครับอย่างบรามันที่เฮาเลี้ยงเนี่ย คันโตที่มีเขาแม่นเนื้อหนังสิดีนะครับ แม่นเนื้อหนังสิดี ฮอดยามนั้นเขาก็สิตินะครับว่า โอ้ เป็นบรามันงามก็จริง เนื้อหนังดีก็จริงนะครับ แต่มีเขาเนี่ย ราคามันก็สิดรอปลงมาอีกนะครับ แต่คันบ่มีเขาเนี่ย สมัยปัจจุบันเขาก็มองว่าไม่มีเขามันเป็นความสวยงามของวัวนะครับ ของวัวบรามันนะครับ ก็ต้องบอกว่าจั่งซั้นนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ สาเหตุที่วัวไม่มีเขาเราก็อยู่ได้นะครับ งัวบ่มีเขาเฮาก็อยู่ได้ คนเลี้ยงอยู่ได้ งัวปลอดภัยนะครับ ครับ ก็มีสองข้อดีหลักๆนะครับ ของการที่วัวไม่มีเขาแล้วเราอยู่ได้นะครับ ก็หนึ่งนะครับ ปลอดภัยทั้งต่อตัวผู้เลี้ยงเอง และต่อวัวด้วยกันเองนะครับ ในข้อ 2 ก็คือมันเป็นการเพิ่มความสวยงามให้แก่วัวในสมัยนิยมนี้นะครับ ในสมัยนิยมนี้นะครับ เจ้าของชาปัญญาฟาร์มครับ บ่มีเขาจักโตนะครับ เทิงบ่มีเขาบ่มีเครานะครับ สุดท้ายกะแดดออกนะครับ ตอนถ่ายอยู่ กำลังถ่ายอยู่กะฟ้าครึมๆนะครับ แต่ตอนนี้แดดออกแล้วกะสิขอล่ำลาพี่น้องนะครับ สิขอลงจากฮ้านจอลลี่เขาฮ่มนะครับ พี่น้อง ก็อาจจะไม่ได้มีสาระความรู้ใดๆนะครับ มาพ้อได้พบปะพูดคุย มาพ้อหน้าพ้อตากันนะครับ พี่น้อง มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับ EP นี้ร้อนแล้วนะครับ ขออนุญาตลงจากฮ้านนะครับ ไปลี้ฮ่มนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมด้วยดีเสมอมาครับ สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม